ไม่มีสัญญาณตอบรับเลยวะ เอ้ยตรงเนี้ยทำไงอ่ะ โยกโยกไปแก ดูมัน ท่อไปต่อ ไปโต้ ต้องก็ว่าอยู่ว่าท่อนี่มันใช้ทำอะไรไปต่อตรงนู้นดีกว่า ทำดีทำดีไป มันถึงกันไหมวะทำไมมันสั้นกว่า เออทำไมมันสั้นกว่า ดูดิ มันต้องหาอีกอันหนึ่งปะ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง แขนอะไรหาย ไปไปเอ้ยทำไม แขนไปอยู่ข้างหลังอะเปล่านั่นไงแขนไปอยู่ข้างหลัง บอสมานี่เร็ว อ้าว อ๋อมันต้องเปิดวาล์วตรงนั้นใช่ไหม อ้าว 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 อ๋อ สวัสดีอีอีซ่านะคะ ถึงปะวะ พยายามเข้า มันจะไปถึงมันไม ไม่ถึง ช่วยปีนหรือเปล่าเขาจะปีนขึ้นไปปีนได้เหรอ เฮ้ย เอามาทางนี้ได้ไหม ซานตาคลอสมันฉลาด ไอ้บอสมันฉลาด เอามาทางนี้ได้นี่ โอ้โห ไอ้บอสไป ช่วยดันหลังอยู่ ช่วยดันหลังอยู่บอส น่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน ดันหลังอยู่ เนี่ยมันได้แล้วเนี่ย แล้วจะปีนขึ้นไม่เอาอย่างไงวะน่ะ ใน Store Play อะไรไหม ไม่ใช่ อ๋อ ใน Store Play มันน่าจะต้องเสียตังค์อะค่ะ แต่พี่โหลดมาจาก Google ไง แล้วก็แบบมันมีวิธีบอกใน YouTube อะโหลดมาจาก Google แล้วก็แตกไฟล์เอาอะ พี่ทำตาม YouTube แล้วเราจะได้โหลดฟรี เอาอะไรวะ Landing ตรงนี้เหรอ ลองโหลดมาเล่นเด้อ สนุกดิ เล่นกับเพื่อนอะ <laughs> โตละโตละ มันใกล้ถึงเวลานะแล้วเราอะเฮ้ยสำเร็จแล้วสองคนนี้เขาทำสำเร็จแล้วเองอะมัวแต่เล่นน่ะ โตไม่ต้องไปใกล้เขาเลย โตอยู่ใกล้ใครงานไม่สำเร็จนะ มันต้องหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งอะ ไม่เห็นบอสนี่ไงบอสถือนี่อยู่ไม่เห็นได้ไงบอสเป็นผีเหรอ บอสอะเนี่ยตรงละ เนี่ยฉึบเดียวได้อะบอกเลย แล้วไงต่อ บอสนะคันโยกน่ะบอส ให้บอสให้ใครใครจะเป็นกดคันโยกเปิดพิธีเร็ว เร็วกดคันโยกเปิดพิธีเปิดประตูเนี่ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอิหยังวะ อ๋อมันเป็นคันโยก ขึ้นนี่หว่า ขึ้นไม่ได้อะ ขอไม่ขอไม่ <laughs> ทำไอ้โต้มันไปไม่ต้องให้มันไปด้วย
Yeah.
ไม่ต้องให้มันไปด้วยมันอยู่ในนั้นแหละ <laughs> แล้วใครจะกดการโยกวะทีนี้ นึกว่าจะเป็นประตูเปิด ไอ้คนกดคนนึงแล้วคนอีกสองคนน่ะต้องไอ้นี่ สวย เสร็จแล้ว ผมไม่เห็นบอสนี่ไงบอสอยู่เนี่ย บอสเป็นผีเหรอ
Oh no!
ปล่อย เออ ล้มแล้ว ล้ม อย่าลงไป อย่าลงไปนะ ไป ค่อยๆ พื้นที่มันแคบว่ะ มันมีที่ให้ไปเหรอวะทางเนี้ย เออ อย่างนั้นแหละ โอ้โห บอส ทำไมมารอบนี้มันเชี่ยวจังวะ ไป ตายวะ เออ เนี่ย โอ้โห มันต้อง ของการพัฒนาของการฝึก หลบไปดิ หลบไป รู้แล้วว่าต้องกดลงอ่ะ เองต้องปล่อยก่อน รู้แล้วก็ปล่อยดิ ก็หลบไปดิ หลบไปก่อนแล้วเขาจะฆ่าจะจับยังไงวะ เออ ไปยังไงอะโหนไปเหรอ อะไร บันทึกแล้วปะ วุ่นวายกันอยู่สองคนนั่นแหละ แล้วจะเชื่อมยังไง ต้องใช้ตัวโค้งตัวเดียวป่ะ <laughs> เออ กระตุกใหญ่เลยเอา คืออะไรวะให้ทำอะไรอ่ะ ไอ้เบิร์ดไอ้ดาแน่เลยเนี่ยมันจะลงตรงข้างบนเนี่ยโอ้โหแย่แล้ว อ๋อมันต้องให้ลงข้างบนใช่ไหมเนี่ย โอ้โหขอทำ ยังไงนะ ยังไงนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ เอ้ยไม่นะ แม่จ๋าโอ้ไม่นะ เออ เนี่ยอุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้วเชียว อ๋อมันมีท่อต่ออีกอันนึงอยู่ข้างบนน่ะ มันหลุดแล้วโอ้โห มันไม่ทำงานเลยอ่ะ ถอดท่อทำไมนะ มันมีท่ออีกอันนึงอยู่ข้างบน ต้องเอามาเชื่อมต่อให้มันแบบ เชื่อมต่อกันให้หมด เอาเข้าไปเหมือนเดิมเลย ไอ้ บอส มันมีท่ออีกอันอยู่ข้างบน มันให้เชื่อมต่อให้หมด เอ้ยมันช้าเกินไปเมื่อกี้น่ะมันช้าเกินไป ได้ปะเตะ ต้องได้ดิ ที่เองถึงอยู่อะ เอาลงมาเตะ ขึ้นไปไม่ได้แล้วเขาถอดท่อหมดแล้วเนี่ยทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้งงๆสองคนเนี่ยนะ เออเนี่ยเห็นป่ะ โอ้ยมันมีเสียงดนตรีด้วย เออ งอทำไมมันอลังการอย่างนี้วะ
ว้าว
แล้วไงต่อ เสร็จแล้วเหรอ โหอลังการอะเมื่อกี้